ก็ใน ช่วงของการ ใช้ชีวิตมาเนี่ยทุกวันนะมัน ปี วันเดือนปีเนี่ยปรากฏเมื่อเรา มีความคิดเท่านั้นนะถ้าคนไหนไม่มาถามว่านี่วันอะไรเดือนอะไรปีอะไรเราก็ไม่ได้คิดว่าวันเดือนปีมีอยู่หรอก วันเดือนปีมีอยู่เมื่อมันมี การกระทบ ให้สำนึกว่าเออวันนี้วันมีคนมาถามเราจะทำกิจโน่นกิจนี้เออวันนี้วันอะไร เวลาเท่าไหร่มีความจำเป็นต้องใช้เราถึงนึกขึ้นมาได้ แต่ในเมื่อมีความจำเป็นต้องใช้วันเดือนปีก็ไม่มีวันเดือนปีมันสมมุติขึ้นมา ตรงที่เราจะใช้มัน นะ แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้มันวันเดือนปีก็ไม่มีความหมายอะไร ทีนี้ว่าเรา เราก็ไม่รู้จักสมมุติอันนี้เราก็ไปคิดว่ามันมีจริง จนกระทั่งว่าสมมุติอันนี้มันพอกพันมัด กายมัดใจของเราจน เรา ต้องใช้มันนะใช้มันเป็นชีวิตทีเดียว แต่ชีวิตอีกด้านหนึ่งที่มันไม่ต้องมีอะไรเลยชีวิตถึงความรู้ เนื้อรู้ตัวนะอันนี้เป็นของสดใหม่จริงๆนะ ความรู้เนื้อรู้ตัว นะรู้เนื้อรู้ตัวหมายความว่าเราทำใจให้ สบายๆให้ใจให้ใหม่เสมอ เราเนี่ย เรียกร้องร่ำร้องหาวันใหม่ปีใหม่เดือนใหม่ แต่ใจใหม่ๆของเราเนี่ยเราไม่ค่อยรู้จัก ใจของเรานี่ถ้ามันไม่คิดนะมันใหม่ตลอดเวลา แต่ถ้ามันคิดเมื่อไหร่มันก็จะแก่ทันทีเลย เพราะความคิดคือการเกิดใช่ไหมเกิดความคิดอะไรก็ตามมีการเกิดตรงนั้นก็มีการแก่การเจ็บการตายความคิดมันเกิดขึ้น เดี๋ยวมันก็ดับไปการดับไปคือการแก่เจ็บตายของมันถ้าเราไม่คิดเลย ใจซื่อๆใสๆว่างๆไม่มีอะไรเกิดก็ไม่มีอะไรดับ ไม่มีไม่มีการเกิดก็มีการแก่การเจ็บการตายก็ไม่มีไม่มีการเกิดความคิด การความคิดที่จะแก่จะตายก็ไม่มี เราก็จะไม่ได้เกิดมาให้เป็นทุกข์ ดังนั้นที่เราเป็นทุกข์นี่ก็เป็นผลพวงของความคิด ของความเกิดความแก่ความเจ็บความตายของเราเอง ดังนั้นเปลี่ยนใจใหม่ว่าปีใหม่นี้เราจะอยู่กับใจใหม่หรือใจเก่า ใจเก่ามันคือใจที่มันคิดเรื่อยๆมันเก่า แต่ถ้ามันไม่คิดมันก็จะใหม่ อ่า นั่นโยมอ่อนจะได้ใจใหม่หรือใจเก่า
ก็อยากได้ใจใหม่อะตอนนี้ทุกวันนี้มันก็ยังเป็นทุกข์อยู่เพราะสามีที่เสียเนี่ย
อ๋อเพราะนั้น เพราะว่านั้นแสดงว่าเราไปคิดเรื่องเก่าๆอยู่
ใช่คิดแบบเหมือน
เออเราอยากจะได้ใจใหม่ทำไมไปคิดแต่เรื่องเก่า
ย้ำคิดย้ำทำ นั่นน่ะสิทำยังไงดีอ่ะ
เพราะว่าเรายังไม่เกิดยังไม่เกิดวิปัสสนา
ใช่
เพราะนั้นมาทำวิปัสสนาใช่
ใช่
เมื่อวานนี่ตั้งแต่หกห้าโมงเย็นถึง ตีหนึ่งนะเรา สวดมนต์วิปัสสนาฟังธรรมบรรยายกันหกเจ็ดชั่วโมงเมื่อคืนนี้นะ ก็เสียดายโยมอ่อนไม่มาไปเข้าดาวที่ไหนก็ไม่รู้
เขาดาวที่ไหนพอดีมัน
<laughs>
มีญาติมาจากเมืองไทยแต่เขาพักอยู่ที่เซอร์กัดเซอร์กัด
ก็เลยมาน่าจะมา
แล้วทีนี้ว่าจะไปหาเขา
น่าจะมาเข้าเดือนที่นี่ไปเข้าดาวที่อื่นมันก็ดาวไปเรื่อยๆนะ
แล้วเสร็จแล้วเข้าไม่ได้เข้าไม่ถึงเขาเขาปิดถนนหมด
เลย
อ่าปิดถนนหมดก็เลยไปเลยตามเลยไปแล้ว
ต่อไปจะไปเข้าดาวนะ ต่อไปจะไปเข้าดาวเข้าอัพบ้างนะ
จริงๆลูกสาวอยากมาฟังเมื่อเมื่อวานมาสวด
อ๋อเราก็ต้องรออีกปีปีหน้านั่นแหละ
เออ รอปีหน้าก่อนแล้วกัน
ปีหน้าไม่รู้ปีหน้าหลวงพ่อจะอยู่หรือเปล่า หลวงพ่ออาจจะตายไปก่อนก็ได้
โอ้ ยังไม่ตาย
ไม่เอา
<laughs> ไม่เอา ความจริงต้องพูดให้ฟัง
เหมือนเออสุขภาพดูสุขภาพแข็งแรงอยู่
เอาแข็งแรงแต่ว่าคนที่แข็งแรงกว่าอาตมาก็ตายไปเยอะแล้วนะ เพราะนั้นชีวิตไม่แน่นอน
เหมือนเหมือนสามีอ่ะสามีอ่ะแบบตายแบบ
ใช่ไหมเออเพราะนั้นความแก่ความเจ็บ
โอ้มัน เร็วมากเลยอ่ะ
ความแก่ความเจ็บความตายเนี่ยมันไม่ได้เลือกว่าหนุ่มว่าแก่ว่าหนุ่มว่าสาวดังนั้นเราก็ไม่ควรประมาททำอะไรที่มันจะทำให้ อ่าเราไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายรีบทำ ทำได้นะ ใจไม่อยากจะให้มัน คิดก็อย่าให้มันเกิดอย่าให้มันเกิดความคิดถ้ามันคิดมาแล้วมันต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายถ้ามันให้ใจไม่ให้มันเกิดก็คือมาอยู่กับตัว ตัวรู้จะไปอยู่กับตัวคิดเพราะชีวิตของเรามีสองอย่างคือรู้กับคิดเราจะอยู่กับอันไหน ถ้าเราอยู่ความรู้มันก็จะได้สิ่งที่ใหม่เสมอ ถ้าจะอยู่กับความคิดก็เป็นสิ่งที่เก่าความรู้เนี่ยเหมือนกับใบไม้ที่เพิ่งปลิ แต่ความคิด หมายถึงใบไม้ที่มันแก่แล้วมันก็มีแต่จะหล่นต่อไป ดังนั้นเราก็จะมาอยู่กับความสดใหม่ของความรู้สึกตัว แต่ความรู้สึกตัวไม่ใช่คิดเอามันจะได้นะก็ต้องมีการฝึกนะ เพราะนั้นโยมออนรู้ตั้งนานแล้วว่าวัดเราฝึกอะไรใช่ไหมฝึกความรู้สึกตัวแต่ใส่แต่
ก็อยากมาอยู่
แต่ใส่ใจที่จะรู้บ้างไหม <laughs> แต่รู้
ก็ตั้งใจเดี๋ยวพอดีลูกสาวจะกลับมะรืนนี้ว่าจะมาอยู่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกสาวมาปฏิบัติเองลูกสาวอาจจะพัฒนากว่าโยม
ลูกสาวจะกลับซีแอตเทิลวัน
เออ
วันมะรืนนี้พอดีพอดีช่วงนี้เขาอยู่มาเลย
ถ้าเขามีบุญนะ ถ้าเขามีบุญเขาจะได้ปฏิบัติถ้าเขาไม่บุญก็เหมือนเดิมนะทุกข์เหมือนแม่เลยนะอาจจะทุกข์ยิ่งกว่าแม่ก็ได้
เออทุกแม่ทุก
เออพ่อแม่ทุกข์หมดแล้ว
ทุกเพราะเสียเสียคนรัก
นะ ใช่ก็ต้องหาใจใหม่ๆนะ ใจเก่าคือใจไงใจคิดแต่เรื่องเก่าเรื่องโลภโกรธหลงนี่เป็นเรื่องเก่าหรือเรื่องใหม่
น่าจะเป็นเรื่องเก่าเก่า
เป็นเรื่องเก่าหลายร้อยหลายล้านปีแล้วทำไมไม่เบื่อมันบ้าง
เบื่อเนาะน่าเบื่อเนาะ
เออน่าเบื่อราคะก็น่าเบื่อ
ทั้งที่พยายามทำ
โทสะก็น่าเบื่อโมหะก็น่าเบื่อแต่ทำไมเราเบื่อมันไม่เป็น เพราะเรายังไม่ได้ฝึกตัวตื่นรู้ เรายังไปกินชอบกินของเก่าอยู่เพราะยังหาของใหม่ไม่เจอวัดนี้มาเพื่อที่จะให้มาสร้างของใหม่นะ
ของเก่า
ก็ดังนั้นก็มาปีใหม่แล้วมาสร้างใจที่ใหม่ เมื่อใจใหม่และร่างกายจะใหม่ และร่างกายใหม่ก็หมายความว่ามันสดชื่นตลอดเวลา นะสดชื่นตลอดเวลาเพราะว่าเรามีใจใหม่อยู่อย่างต้นไม้ที่มันจะแก่ปลูกมายี่สิบสามสิบปีร้อยปีก็ตามแต่ถ้าหากว่ามันผลิใบใหม่อยู่มันก็เป็นต้นไม้เพิ่งเกิดใช่ไหม แต่ต้นไม้เพิ่งปลูกเมื่อวานถ้าใบถูกแดดเหี่ยวมาก็ต้นไม้ที่เหมือนร้อยปีแล้วแก่แล้วเหี่ยวแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้ต้นไม้มันงอกงามก็คือ ความชุ่มเย็นใช่ไหมความชุ่มชื้นความชุ่มชื้นท่านเปรียบเสมือนศรัทธา ศรัทธามีศรัทธาจิตใจที่มีศรัทธาต่อที่จะมีชีวิตนะศรัทธาที่จะมีใจใหม่นะไม่ใช่ศรัทธาที่จะถวายข้าวของอะไรมากมาย แต่การถวายข้าวของนี่เป็นสื่อเพื่อให้มาพบพระ เพราะพระก็จะพูดในเรื่องใหม่ๆให้ฟัง <laughs> แต่พูดพระพูดเรื่องใหม่ทุกวันแต่โยมยังใช้ใจเก่าๆอยู่มันก็ไม่ได้เลยเหมือนกับโยมมาเนี่ยพูดเรื่องใหม่ๆก็หมายความเอาน้ำใสๆให้แต่ว่าแก้วของโยมยังยังไม่ได้ล้าง เพราะนั้นน้ำใสที่มาใส่เข้าไปมันก็กลายเป็นน้ำอะไร น้ำขุ่นไปเพราะเราต้องล้างแก้วของเราด้วยหมายความว่ารื้อเรื่องเก่าออกไปเรื่องที่เราคิดเรื่องรักเรื่องโลภเรื่องโกรธเรื่องหลง ที่เราคิดบ่อยๆเนี่ยอย่ามาคิด แต่คิดให้น้อยหน่อยนะคิดให้น้อยหน่อยถ้าจำเป็นแต่มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม เราก็ต้องมาสร้างตัวรู้สึกตัวเนี่ยเป็นตัวใหม่ เพราะนั้นเอามาบอกมายี่สิบสามสิบปีแล้วมาสร้างตัวรู้สึกด้วยการยกมือแต่ว่าโห หาคนทำยากเหลือเกิน <laughs> แต่ว่าคนไหนทำตามแล้วปรากฏได้ผลนะ ปีนี้อาตมาไปรับงานของสถาบันอาสมศิลป์ที่กรุงเทพ มีครูบาอาจารย์นั้นนักเรียนประมาณพันกว่าคน เฉพาะครูบาอาจารย์ประมาณสองร้อยกว่าคนแต่พูดในเรื่องนี้หกเดือน เดือนละสามสิบสี่สิบคนจัดทุกๆเดือนเลยนะ ปรากฏหกเดือนผ่านไปเขาตื่นตัว ตื่นตัวก็เลยว่าไม่ไหวเหนื่อยขอพักก่อนเดี๋ยวแวะมาที่นี่สักสองสามเดือน <laughs> แต่แวะมาที่นี่ก็มีโครงการอีกนะโครงการที่จะอบรมแต่ทางนี้ทางด้านด้านตะวันตกไม่ค่อยมีปีนี้ก็เลยด้านทางฟลอริดาเขาจะเอาทางนู้นก่อนก็เลยเปิดอบรมทางนู้นก่อน ก็เลยไปหาเขาทางนี้ต้องการคนที่มีศรัทธาที่จะทำคนไหนไม่มีศรัทธาทำมาก็ไม่บอกเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องยากถ้าบอกไปถ้าเขาไม่เอาก็เสียเวลาแล้วก็เหนื่อยใช่ไหม แต่เราไปบอกคนที่เขาจะเอา เขาจะเอาเอาอะไรก็เอามานั่งยกมือแค่นั้นไม่มีอะไรมาก ยกทำไมล่ะหลวงพ่อ ดึงกายกับใจมาอยู่ด้วยกัน กายกับใจมาอยู่กันมันจะก่อให้เกิดสิ่งใหม่ขึ้นมาเหมือนน้ำกับดินนะมาอยู่ด้วยกันมันจะเกิดสิ่งใหม่ขึ้นมา ต้นไม้ที่มันไม่เคยเกิดก็จะเกิดต้นไม้ที่เกิดขึ้นแล้วก็จะงามใช่ไหมแต่ถ้าน้ำอยู่แห่งหนึ่งดินอยู่แห่งหนึ่ง ต้นไม้เกิดได้ไหม ไม่ได้ ต้นไม้ปลูกในน้ำก็ไม่ได้ไปปลูกบนดินที่ไม่มีน้ำก็ไม่เกิดใช่ไหม เหมือนกันกายกับใจนะมันอยู่กับคนละที่โยมนั่งอยู่ที่นี่แต่ใจคิดไปไหนไม่รู้ แสดงว่ากายอยู่ที่นี่เป็นเหมือนน้ำที่แห้งขอด <laughs> ไม่มีศรัทธานะ หรือบางทีกาย นั่งอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่ามันไม่รู้ ใจมันไป ใจกับกายไม่อยู่ด้วยพอดึงกายกับใจมาอยู่ด้วยกันปั๊บน้ำกับดินจะอยู่ด้วยกันเอาอะไรไปปลูกก็งามถึงไม่ปลูกหญ้ามันก็ขึ้นใช่ไหม กายกับใจมาอยู่ด้วยกันศีลธรรมมันจะงอกงามขึ้นเองถึงไม่อบรมอะไรมากคนนั้นก็มีศีลธรรมโดยธรรมชาติ ในอดีตเนี่ยทำไมคนเขาจึงเป็นคนดีเป็นคนมีความสุขเพราะเขาไม่มีเรื่องอะไรที่จะล่อใจออกไปคิดเรื่องมากกายกับใจเขาอยู่ด้วยกันเป็นส่วนใหญ่งานการต่างๆก็งานทำด้วยไม้ด้วยมือไม่ต้องอาศัยสมองคนอื่นใช่ไหม แต่เดี๋ยวนี้งานบางสิ่งบางอย่างที่เราทำด้วยตีนด้วยมือไม่ได้ทำแล้วเขาแย่งไปทำหมดเราก็มาหาแต่เงินอย่างเดียว <laughs> เพื่อมาซื้อไอ้สิ่งที่เขาทำ อย่างข้าวเนี่ยเมื่อก่อนควรจะได้ข้าวมากินแต่ละ <coughs> ปีใช่ไหมเราก็ลงมือตั้งแต่ ลกล้างถางพงมีไถมีหวานมาตามปลูกต่างๆมาเพื่อได้ข้าวมากินเราก็ได้ คุกคีได้ทำด้วยมือมาตลอดกายกับใจอยู่ด้วยกันตลอดใช่ไหม แต่เดี๋ยวนี้เวลาจะกินข้าวนึกถึงอะไร ไปร้านไหนหนอ <laughs> จะอร่อย ไม่ต้องนึกถึงว่าจะไปลกล้างผังพงที่ไหนใช่ไหม มันก็ไปเสวยความสุขที่เขาหามาให้เรามีแต่เพียงหาเงินเพราะนั้นชีวิตของเราแต่ละวันก็มีแต่เงินเงินเงินหาเงินตลอดวันทำงานสองจ็อบสามจ็อบก็ยังไม่พอใช้อีกใช่ไหมเพราะนั้นไอ้การที่เราไปหาเงินเราก็จะได้แต่เงินแต่ใจไม่อยู่กับงาน ใช่ไหมนี่ความสุขเราก็หายไปดังนั้นเองในช่วงปีใหม่นี้ถ้าจะคิดว่าจะทำอะไรใหม่ๆ ให้มาหาที่วัดป่าอาจจะได้ของใหม่ก็ได้
ค่ะ
นะแต่ก็มาแล้วแต่ไม่เห็นด้วยของใหม่หลวงพ่อหลวงพ่อจะมีของใหม่
มาตั้งนานแล้วเนาะ
ของใหม่ให้บอกให้แต่ว่ามีหน้าที่บอกเท่านั้นนะถ้าบอกแล้วโยมไม่เอาก็ไม่ได้เหมือนกันเออตรงนี้นะตรงนี้น้ำนะตรงนี้ปุ๋ยนะตรงนี้ดินนะตรงนี้เมล็ดพืชนะปลูกเอาเองนะเนี่ยมาก็บอกแค่นี้นะ
ตอนตอนนี้มีวันอะไรมั่งคะแนะนำมีทุกวัน
ก็ความจริงมีทุกวันนะช่วงเย็นตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงสองทุ่ม ก็มีอยู่ถ้าโยมไม่อยู่ก็ห้าโมงเย็นถึงทุ่มพระก็ไปใครไปมันแล้ว แต่ถ้าหากมีโยมอยู่ก็เอาปฏิบัติเป็นเพื่อนโยมถึงสองทุ่มได้ แล้วก็วันพุธเราก็มี
พูดเต็มวัน
วันพุธหรือวันอังคาร วันพุธทุกวันพุธตลอดวันวันเดลิทิตนะมาทั้งวันก็ได้วันพุธก็จะมีทุกวันนี้ก็มีโยมมานั่งอยู่สองคนสามคนสี่คน วันอังคารก็มีด้วยนะ ฉะนั้นเองก็บอกให้อาจารย์อภัยว่าน่าจะจัดริทิตประจำ ทุกเดือนน่ะเดือนละห้าวันเจ็ดวันโยมมาไม่มาพระเราก็ทำแต่ว่างานวัดป่าก็เยอะเนาะพระท่านไม่มีเวลางานเยอะ
ใช่
เพราะนั้นเองก็แต่หลวงพ่อก็ถือเรื่องนี้เป็นอาชีพไปเลยงานเรื่องอื่นไม่ทำทำแต่เรื่องนี้เรื่องเดียว กลับไปเมืองไทยก็ไปทำเรื่องนี้หกเดือนเจ็ดเดือนกลับมาที่นี่ก็ ก็โยมเขารู้มาก็ทำบางทีโยมไม่พาทำเราก็ชวนโยมทำเท่านั้นเองนะคือถ้าไม่ไม่มี ถ้าไม่มีเรื่องนี้มาก็ไม่ต้องทำอะไรเพราะเรื่องนี้เรื่องเดียวพระพุทธเจ้าท่านทำสองงานสองอย่าง หนึ่งงานคันถาธุระเรียนหนังสือ มาเรียนจบมาแล้ว สองวิปัสสนาธุระ ศึกษาวิปัสสนาและศึกษาตัวเองก็เหลืองานเรื่องนี้เรื่องเดียวมาต้องทำอยู่ พอทำมานานแล้วยี่สิบสามสิบปีแล้วก็ไปช่วยบอกให้โยมทำมั่ง ทำแค่สองนาที มันก็สบายมันก็เบานะมันก็เลย พอมีความสุขบ้างแต่อยู่เมืองไทยในงานเยอะจริงๆนะห้าหกเดือนนี่ไม่ได้พักเลยนะ
คนไทยก็นิยมไปอ๋อ
ไม่ใช่คนไทยมีปัญหาเยอะไง
คนไทย
พระต้องลงไปแก้แก้
ก็แสดงว่าคนเมืองนอกไม่ค่อยมีปัญหา
<laughs> ปัญหาเยอะเป็นเข้าวัดเยอะก็เลยต้องมาแก้ปัญหากัน
โยมจะกลับเหมือนกันนะ
กลับไปนะ
จะกลับเมืองไทย
อ๋อกลับไปลืมบอกด้วยเดี๋ยวจะแนะไปที่แพทย์แสงเทียนไปเข้าวิปัสสนาที่นั่นสักสี่วันนะ
โอ้โอ้โอ้แพร่แสงเทียนใช่ไหม
แพทย์แสงเทียนก่อน
กลับเดี๋ยวเสร็จธุระนั่นค่ะเสร็จ
ก็ไปนะ
เสร็จต้องลงเรื่องสาย
เอาเตรียมตัวตรวจน้ำมาตอนนี้เนาะพระหิวแล้ว
เออพระหิวแล้ว โยมก็หิว
ตอนเช้าฉันถั่วกำมือเดียว
พระเก่า พระเก่าไม่หิวพระเก่าอ่ะ
พระเก่าไม่หิว <laughs> พระเก่าไปแล้วพระเก่ากินเมื่อไหร่ก็ได้
เออ เป็นเป็นโยมมณฑลแล้ว
โยมมณฑล
เออ เออมาถ่ายรูปมา
โยมโยมหมดทนนะวันนี้โยมหมดทน
เออ
อ่ะ
วันนี้เขาทำ
ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนระโสยถามณิโชติราโสยถา
สัพพิติโย
วิวา
วิวัชชันตุสัพพะโรโค
จันตุสัพพะโร โค
วินัสสตุมาเตภวัตวันต
วินัสตุมาเต วันต รายโย
โย
สุขีท
ที
ี
คายุโก
ขายุโกภ
ภวะ
วะ อภิวา
อภิวัฒนาสิริส
สนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ
นิ อายุวันโน
ยุวโน สุขัง
สุขัง ภาลัง
บา ลังอายุวัฏโกธนวัฏโก ความเจริญ
อายุความ
ความเจริญทรัพย์สิริวัฏ
สิริวัฒ โกยสวัฒโก
โกยสวัฏโก ความเจริญสิริความเจริญยศ
ความเจริญสิริความเจริญยศ
ภารวัฏโกวันนวัฏโก
โกวัน
ความเจริญกำลังความเจริญวันนะสุขวัฒโกโหตุสัพพทา ความเจริญสุขจงมี
แก่ท่านในการทุกปวง
ทุกขโรคพยเวราความทุกข์โรคภัยและเวรทั้งหลายโสกาสัตตุจุปัทวาความโศกศัต
รูและ
อุปัทวาทั้งปวงอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตสสา อันตรายทั้งหลายเป็น
อเนก
ประการจงพินาศไปด้วยเดชะ ชยสิทธิธนังลาภังความชนะความสำเร็จทรัพย์และลาภโสทิภาคยังสุขังพลังความสวัสดี มีโชคความสุขและกำลังสิริอายุจวันโนจะโภคังสิริอายุวันนาโภคทรัพย์วุฒิจยสวาความเจริญและความเป็นผู้มียศสัตวสาจะอายุจา
การได้อา
ยุยืนเป็นร้อยปี
ชีว
สิทธิภวันตุเต ความสำเร็จกิจจงมีแก่ท่านในการทุกเมื่อเทิน เขียนพระก็ทาน